กบจูเนียร์ใครไม่ Change Climate Change หลังจากเปิดตัวกบจูเนียร์ใครไม่ Change Climate Change อย่างคึกคักด้วยครูนักเรียนจากทั่วประเทศมากกว่า 1,300 คนเมื่อวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมา กระแสตอบรับยังแรงไม่หยุดเมื่อเด็กๆจากทั่วประเทศส่งพลังงานแห่งการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์เข้ามาในการอบรมผลิตสื่อสร้างสรรค์ด้านพลังงานครั้งที่ 2 มากกว่า 1,200 คนทั้งจากเหนือสุดแดนสยามเชียงรายเชียงใหม่จนถึงปลายด้ามขวานเช่นยะลาสงขลาพัทลุงหรือสุดเขตแดนอีสานเช่นบึงกาฬและอุบลราชธานีและแม้แต่น้องๆระดับประถมศึกษาก็ขอโอกาสในการเรียนรู้ครั้งนี้ด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ้านเหล่าย่าจังหวัดเพชรบูรณ์สวัสดีคร
มาแล้ว ตัวัตึงของเรา
บ
แถวบ้านมีโซลาร์เซลล์ไหมคะ
มีไหมครับ
อ้าวแล้วเห็นไหม
เห็นไหมนี่มีข้อมูลมีอะไรจะทำแล้วนะครับลองไปดูข้อมูล
พลังงานเป็นสิ่งใกล้ตัวนะครับพลังงานเป็นสิ่งใกล้ตัว
นะครับเรื่องพวกนี้สิ่งใกล้ตัวนะ
กบจูเนียร์ใครไม่ Change Climate Change เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการคนบันดาลไฟปี 3 ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานพุทธศักราช 2565 มีเป้าหมายให้เด็กๆนักเรียนระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าเรียนรู้เข้าใจและตระหนักเรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงานสู่พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเพื่อลดผลกระทบจากสภาวะโลกรวนซึ่งกำลังเป็นวิกฤตการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของมนุษยชาติผ่านการประกวดคลิปวิดีโอไม่จำกัดรูปแบบความยาวไม่เกิน 5 นาที
รางวัลเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ของการดำรงชีวิตเป็นแค่ วิธีหลอกล่อแล้วกันนะให้น้องมาสนใจเรื่องพลังงาน
ครับ ครับ
ทุกจังหวัดมีโรงไฟฟ้าลพบุรีเขามีใหญ่ที่สุดในประเทศเลยนะครับอย่างอุบลเขามี solar floating ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนอยู่ที่เขื่อนสิรินธร
โอ้โห โอ้โหชี้เป้าเยอะมาก
นะครับมันอยู่ใกล้ตัวเรามาก
ครับครับ
นะครับมันอยู่ใกล้ตัวเรามากแล้วเราจะไป change ให้เข้ากับโลกยังไงเพราะโลกเขา
ครับ
change ไปเรื่องของลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโลกเขา change ละมันต้อง change พอโลกมัน change นะครับผม
ขอเป็นกำลังใจนะครับน้องๆว่า การทำงานร่วมกันเนี่ยมันเป็นโอกาสสำคัญ ขอให้ลองใช้โอกาสนี้อย่างเต็มที่
ครับ
ผมชอบคำหนึ่งในคลิปวิดีโอก็คือคำว่ามิตรภาพ
ครับ
เรามาทำงานอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ได้มีมิตรภาพระหว่างกัน ยิ่งถ้าได้มีโอกาสเข้ารอบลึก เดี๋ยวมีโอกาสมาเจอกัน
เข้าค่ายเนาะ
เข้าค่ายมิตรภาพเหล่านี้มันจะนำไปสู่ transition หรือการเปลี่ยนผ่าน ไม่ใช่เฉพาะเรื่องพลังงาน อาจจะมีอีกหลาย ๆ เรื่องในชีวิตของเรา
ครับ
ก็ขอให้น้องๆ สนุกกับโอกาสที่กำลังจะมาถึงนะทำให้เต็มที่
เวทีวันนี้มีรุ่นพี่กบจูเนียร์ที่คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และรางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยมจากกบจูเนียร์ปีที่แล้วมาพูดคุยด้วย เพื่อเป็นกำลังใจและให้ความเชื่อมั่นกับน้องๆมือใหม่ ว่าแม้เข้ามาเป็นปีแรกก็คว้ารางวัลมาครองได้
น้องๆทุกคนนะครับ สู้ๆครับ ผมเชื่อว่าทุกคนมีครั้งแรกเสมอ ครั้งแรกแพ้ชนะไม่เป็นไรครับ เต็มที่ไว้ก่อน ส่วนคนที่มาที่นี่รอบ2รอบ3ไม่เป็นไรครับทำให้เต็มที่ที่สุด ผมเชื่อว่าทุกๆคนมีศักยภาพและทำได้ครับผม
วันนี้ถ้าน้องๆคนไหนอยากเป็นตัดต่อชิงรางวัลลำดับภาพยอดเยี่ยม ก็เรียกได้ว่าเรียนรู้กันแบบจุกๆ กับตัดต่อระดับทีมชาติหรินแพรทรงไทยหรือพี่โจ
มันสำคัญไหมมันก็สำคัญจริงๆทุกโปรแกรมอ่ะมันมีหน้าที่เดียวกันก็คือว่าทำให้มันเป็นคลิปวิดีโอที่มันสมบูรณ์ใช่ไหมแต่ว่าผมว่าสุดท้ายแล้วว่าที่มันสำคัญจริงๆมันคือไอเดียมากกว่า แต่ถ้าเราแบบใส่ความคิดเราเลือกวิธีเล่า เล่าเรื่องที่เราอยากจะเล่าเรารู้ว่าเราอยากจะเล่าอะไรและเล่าแบบไหนคนดูควรจะต้องรู้สึกยังไงเงี้ยถึงให้เอามือถือตัดมันก็จะออกมาดี
ก่อนจะแยกย้ายเข้าห้องเรียนในระบบฐานตั้งแต่ Pre-Production การหาข้อมูล การคิดสร้างสรรค์ การเล่าเรื่องไปจนถึงการเขียนบท วิชาถ่ายภาพ วิชาตัดต่อ การทำคอมพิวเตอร์กราฟิก และวิชาของคนเบื้องหน้าที่อยากจะเป็นพิธีกรหรือนักแสดง
ได้ความรู้มาเยอะมากเลยครับ
ครับ
แล้วพี่ๆก็เป็นกันเองมากเลยครับ
ครับ
ได้แนวทางที่แบบว่าเราจะไปเน้นในการค้นคว้าหรือว่าเราจะเป็นเน้นในการพูดคุย การนำเสนอแบบหลากหลายมิติครับ
ครับ
เครื่องมือในการเล่าต่างๆครับอย่างเช่นการบรรยายการสัมภาษณ์
ครับ
การมีพิธีกรดำเนินเรื่องนะ
โอ้โห
ครีเอทีฟนะครับก็สิ่งแรกที่ผมได้เลยครับชัดเจนเลยก็คือหนึ่งในเรื่องของการสร้าง
ครับ
inspiration ให้กับ
ครับ
ความคิดของความเป็นครีเอทีฟสองคือเรื่องการสร้างคอนเทนต์ครับ
ครับ
พี่ๆก็สร้างความเป็นครีเอทีฟให้กับตัวเราได้เยอะมากๆครับว่าเราเป็นทุกอย่างได้ไม่ได้แค่คิดอย่างเดียวแต่เราสามารถที่จะลงมือทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ เป็นไง
ก็รู้สึกดีครับ แล้วก็ได้ความรู้เยอะแยะ อย่างเช่น การที่เราแบบเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ในการแสดงเนี่ยเราจะต้องเน้นหัวข้อเป็นหลัก แล้วก็บทของเราก็คือต้องเป๊ะต้องปังต้องเวอร์ครับ
ในเมื่อเรามีความมานะวัดความสวยแล้วเราก็ต้องมั่นใจที่จะกล้าในการทำทุกสิ่งทุกอย่างครับ
น่าจะสอน
เพราะความมั่นใจสร้างได้ด้วยตัวเราครับขอบคุณครับ
<laughs> เลิศค่ะลูกสาวแม่
มงลง เป็นไงบ้างลูกได้เรียนห้องพิธีกรเป็นไงบ้างครับ
ได้ความรู้มาเยอะกล้าแสดงออกแล้วก็พูดได้ชัดเจนขึ้นเป็นตัวเองขึ้นครับ
ในส่วนของเรื่องของช่างภาพนะครับ ก็จริงๆมันคือความรู้พื้นฐานนะครับที่ช่างภาพทุกคนนะครับ คือควรจะมีบางคนได้รู้เพิ่มนะครับ บางคนได้ความรู้ใหม่นะครับ แล้วก็ได้ทบทวน ผมมองว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เหมือนได้เราระลึกตัวเองอยู่เสมอว่าการเป็นช่างภาพ หรือว่าการเป็นช่างภาพและทำงานใน production ที่ดีเนี่ย เราควรจะเป็นแบบไหนคุณสมบัติเป็นอย่างไร
ยังมีน้องๆอีกพันกว่าคนที่เข้าร่วมการอบรมในวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน 2566 ซึ่งเนื้อหาสาระเข้มข้นและสนุกสนานไม่น้อยไปกว่ากัน ติดตามรายละเอียดกิจกรรมกบจูเนียร์ได้ที่